การระบาดของโรค COVID สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ ส่งผลต่อปริมาณขยะติดเชื้อที่เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ทั้งจากสถานพยาบาล การแยกกักตัวที่บ้าน และจากศูนย์พักคอยชุมชนขนาดเล็ก ขยะติดเชื้อคือขยะที่ปนเปื้อนน้ำมูก น้ำลาย หรือสารคัดหลั่ง เช่น หน้ากากอนามัย กระดาษทิชชู่ ภาชนะใส่อาหารพร้อมบริโภค รวมไปถึงชุดตรวจ COVID สิบเก้า หรือ Antigen Test Kit ขยะเหล่านี้ถือเป็นขยะที่มีความเสี่ยงสูง จึงต้องแยกการจัดการจากขยะทั่วไป วิธีการจัดการขยะติดเชื้อที่ถูกต้อง แบ่งเป็นสองกรณี คือ กรณีพื้นที่ชุมชนที่มีระบบการเก็บขยะติดเชื้อ หนึ่ง เก็บรวบรวมขยะติดเชื้อเป็นประจำทุกวัน ใส่ถุงขยะที่เป็นถุงสีแดง สองชั้น ถุงชั้นแรกให้มัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่น แล้วฉีดพ่นด้วยสารฆ่าเชื้อบริเวณปากถุง เช่น แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้ำยาฟอกขาว ซ้อนตัวถุงขยะอีกหนึ่งชั้น มัดปากถุงให้แน่น และฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้ออีกครั้ง นำไปไว้ยังจุดพักขยะที่จัดไว้เฉพาะ ตามที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเทศบาลกำหนด กรณีที่สอง กรณีในพื้นที่ชุมชนไม่มีระบบการเก็บขยะติดเชื้อ หนึ่ง เก็บรวบรวมขยะติดเชื้อเป็นประจำทุกวัน ใส่ถุงขยะทั่วไปสองชั้น แล้วฉีดพ่นแอลกอฮอล์ สารฆ่าเชื้อบริเวณปากถุง เช่น แอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือน้ำยาฟอกขาว มัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่น แล้วฉีดพ่นด้วยสารฆ่าเชื้อบริเวณปากถุง ซ้อนถุงด้วยขยะอีกหนึ่งชั้น มัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่น แล้วฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยสารฆ่าเชื้ออีกครั้ง สอง ขยะที่ผ่านการทำลายเชื้อแล้ว นำไปทิ้งที่หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือเทศบาลจัดเตรียมไว้ เพื่อดำเนินการนำขยะไปกำจัด เป็นขยะทั่วไปอย่างถูกวิธีต่อไป หากอยู่ในระหว่างการแยกกักตัว ผู้ป่วยไม่ควรออกจากนอกห้อง หรือออกได้แค่เท่าที่จำเป็น โดยอาจขอให้สมาชิกในครอบครัว แม่บ้าน ช่วยนำขยะติดเชื้อไปยังจุดพักขยะที่จัดไว้เฉพาะ และต้องล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำหรือสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ทันที หลังจากการจัดการขยะติดเชื้อทุกครั้ง เพื่อสุขอนามัยที่ดีและความปลอดภัยของตัวเราเอง